ฆ่าตายไปแล้วล่ะ ครับ อืม แบบนั้นเขาก็ต้องช็อกแน่เลยอ่ะเออเออขอแสดงความเสียใจด้วยโงกุลนะคือหลับไปอย่างไม่มีวันฟื้นแล้วล่ะครับผมอุ๊ย แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ฟื้นขึ้นมาอีกนี่นาเอ้ยจริงดิงั้นเอางี้ดีกว่าเออจริงอยู่ว่าโงกุลตายไปแล้วแต่ว่าอีกเดี๋ยวเขาก็ฟื้นแล้วล่ะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ <laughs>
ฮะ
เย้ใจ
คุรุริน
สวัสดีครับ
อุตส่าห์มาเยี่ยมถึงนี่เชียวแล้วทำไมถึงพูดเอามามืออึ้งล่ะ
คือคือที่ที่ที่มา คราวนี้ก็คือเออ อ้าวไงไอ้เจ้าหนูไม่เจอกันสนานนะเออสวัสดีครับไม่เจอกันนานนะครับ
เธอน่ะไม่ได้มากับพวกโงกุลหรอกเหรอจ๊ะ
เออคือคือว่าคุณนะเขาตัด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 
เอ๊ะ
อะไรตัดตัดฮะตัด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 อ่า
มีอะไรเหรอ
คือเขาฝากมาบอกว่าไม่ต้องห่วงครับมึง
อะไรกัน
ฮะ
นี่หนีไปเที่ยวอีกแล้วเหรอเนี่ย
เออเปล่าเปล่าเปล่าครับคือที่จริงโงกุลนะก็ก็ก็คือคงไม่กลับมาแล้วครับ
ไม่กลับหมายความว่าไง
เยอะคือว่าแต่ว่าเดี๋ยวกลับมาแล้วครับ
โถ่ พูดกลับไปกลับมาอยู่ได้ฉันไม่รู้เรื่องเลยนะ
เงี้ย เงี้ย นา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 ยืนคุยกันนะเมื่อจะตายเข้าบ้านก่อนดีกว่านะอ่ะเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านลูกมามาเงี้ย